นี่แหละที่นี่ฮะ มันใช่วัดร้างใช่ไหม โอ้เพื่อน นี่มีหุ่นเนี่ย พี่ครับ แขนคงแขนหักด้วยไง แบบหนึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปไหนกันนะ นะไลฟ์สดอยู่ครับไลฟ์สดครั้งแรกนะในการล่าท้าผีนะ นะวันนี้นะครับใครที่จะดูย้อนหลังดูที่ YouTube นะ ล่าท้าผีวันนี้ครับวัดร้างครับผมโอ้โห เดี๋ยวก่อนโอ๊ยกล้องร่วงเงี้ย ยังมีปัญหาเรื่องกล้องนะฮะ มีปัญหาเรื่องกล้องนั่นแหละ อันนี้อะไรเนี่ยนำทาง โหดไปโหด อุ้ย ไม่รู้สึกว่ามันไฟกระพริบ วันนี้แบบร้างจริงอะ เพื่อนไปไหนหมดแล้วแถวนั้นแหละเออเห็นแล้ว ทำไมไฟฉายชอบดับเนี่ย นี่ปีนกำแพงวัดไปนะฮะ เฮ้ยสรุป ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ประมาณสี่ทุ่มดึกไปไหมฮะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนรอก่อนเออนั่นแหละกว่าจะมา เฮ้ยไฟกระพริบ ไม่ไฟกระพริบตลอดเลย สำรวจที่นี่ว่ามีวิญญาณไหม เพื่อน สำรวจที่นี่มีวิญญาณไหม อย่างตัวที่จริงๆกับพวกนายอะ เดี๋ยวแป๊บนึง เราจะ รอก่อนรอก่อน ไปไหนวะเนี่ย ที่นี่มีอะไรไหม นี่ไฟติดดับดับเนี่ย ผมไม่ทราบที่นี่มีผีหรือบ้างนะ โอ้ยน้ำ โอ้ยนี่นี่นี่ก็บัง เดี๋ยวเออนั่นแหละ หยิบไฟฉายกันไปเอ้า สรุปมึงไปไหนเนี่ย อ่ะ มานี่ เออขึ้นมา ไปกันไวเกินนะ ไม่รู้มันมาเป็นแบบพวกกันแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรือเปล่า โอ้โห โอ้โหทางฮะ สรุปไปกันยังไงฮะที่นี่สรุปมีผีหรือละหรือว่าเราต้องตะลุยน้ำ เดี๋ยว เฮ้ยไปกลับกลับกลับ กลับตรงวัดดิไปดูตรงวัดใหม่ดิ ไปดูตรงวัดใหม่ดิไม่กลัวตกกลัวตกน้ำด้วยนะ จริงๆนะโอ้โหวิ่งจนแบบเหนื่อยเลย
คนเราก็มีลูกกันได้เป็นครึ่งโหล
อือหือ
ตาย
โอ้นี่ไงผมเจอบ้านแล้ว ที่นี่มีดวงวิญญาณใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นบ้านที่เราเข้ามา
บ่อยเหมือนตอนวัง
แต่ผมเคยสำรวจแล้วนะตั้งแต่ตอน
เช่ามันถูกอย่างนั้นเหรอ
ตอนล่าท้าผี อี พี ที่แล้วอะ
แม่ผัวก็ได้เที่ยวเข้าเที่ยวออกบ้านทุกวัน ถ้ารู้จักคน
สำรวจเลยครับ
หาทองง่ายกว่าชาวเกาะไม่เห็นใจมือ
นี่ดูไม่มีอะไรนะ มีดวงวิญญาณแถวนี้ไหมครับผม
ตอนนี้ไปได้ดีไหมล่ะ
มีไหมครับ
อย่างที่รู้ๆกัน
ไม่มี กลับไปที่วัดดิ
หยุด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 อย่าพูดเชียวนะยังไงก็ต้อง
กลับไปที่วัดเลย เออนั่นแหละไปเลย เนี่ยแหละตรงนี้แหละ หุ่นเนี่ย มันต้องมีอะไรแปลกๆ
ว่าแต่เถน มือเขา
โอ้ มืดมากเลย เฮ้ยไม่ไม่แน่ใจนะปิดไฟฉายตั้งแต่เมื่อไหร่ อืม เออกลับไปที่วัดเร็ว มาไปมาไปทำไมแถวนั้นไม่รู้นี่ไง กลับไป เนี่ยไงเสียงและเสียงกระซิบอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ทำไมไม่พูดถ้าพี่บาดเจ็บก็ปล่อย
ไปสุดนู่นไม่ได้แล้ว อืมโอ้ตก ทำไมได้ยินเสียงกระซิบตลอดเลย ฮะมีห้องลับด้วย สิ่งทำวิทย์ฮะส่องสว่าง เขาให้ส่องสว่างเฮ้ยเจออะไรอ่ะ เนี่ยได้ยินเสียงกระซิบได้ยินเสียงกระซิบตลอดเลยแสดงว่ามันเป็น quest ใช่ป่ะเสียงแบบนั้นอ่ะ ฮะ
จะไปกับเรือตกหมึกจริงๆเหรอ คนเราต้องนอนหลับพักผ่อนบ้างสิ
หืม
ไม่ต้องเอาปลาหมึกมาด้วยก็ได้นะ
เปิดเสียงดังพอยังวะ
เดี๋ยวพ่อจะ เอาปลาหมึกมาเยอะๆเลยนะ
เอาไปไหนกันหมดเนี่ย เขาทำอะไร ผมก็ทำไม่เป็นเนาะ <coughs>
ที่รักคะ
สรุปต้องกลับใช่ไหม
ปลามาเยอะๆเลยนะ
ไปกลับกลับไป เฮ้ยเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ถ่ายภาพ เอ้าเอ้า เดี๋ยว อ๋อ นี่ทางออกเนี่ย ทำเลยเพื่อนอะ หัวกล้องร่วงว่ะ หาไปไป ไป โอ้โห เดี๋ยว มันคืออะไรอ่ะ โอ้ โอ้โห ถ่ายภาพอะไรไม่รู้เลยกล้องอยู่ไหนนะ อีก เดี๋ยวไปไหนแล้วรูปเมื่อกี้ นี่ มุมนี้แหละ เอาไปไป เอาไปเอาไป เออ ใส่หมด เพื่อนยังอยู่ไหมวะเนี่ยนี่ไง ใส่ก่อน ใส่ก่อน นี่คือเราอัญเชิญดวงวิญญาณหรือว่าอะไร อ๋อ นี่เปิดประตูไง ผมว่าสืบค้นนี่แหละ อุ้ย อืม มัน สรุปคือเราต้องเปิดที่นี่ใช่ไหม ยันเยอะเลยฮะ
อ่ะ เจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าฮะ วันอาทิตย์นะ ใครจะดูย้อนหลังนะครับ ไปดูที่ YouTube นะ แล้วก็ Facebook ด้วย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอใหม่ไลฟ์หน้าฮะ